สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Intel และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
กราบสวัสดี ชาว OverclockZoneTV ทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผมครับนาย...อั้ยซ์ มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายความร้อนให้กับ CPU ไม่ใช่อะไรครับเป็น Heatsink ครับ Heatsink มีผลมากนะครับสำหรับการระบายความร้อน เรื่องของความเสถียรของ Computer Heatsink ช่วยได้มากนะครับ มันจะช่วยในการให้เครื่องของเรานั้นมีอุณหภูมิที่ลดน้อยลง แล้วก็อายุการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะฮะเป็นตัวนี้ครับ Cooler Master V8 GTS อย่างที่ได้บอกไปครับ มีผลในเรื่องของความเสถียรอายุการใช้งาน รวมไปถึงความสามารถในการ Overclock ด้วย ยิ่งลดอุณหภูมิมันลงได้มากเท่าไหร่ ความสามารถในการ Overclock ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ sink บางตัวลดได้แค่ 5 องศาจาก sink เดิม บางตัวลดได้ 10 องศา บางตัวลดได้ 20 มากกว่านั้นก็มีนะครับ อย่างที่บอกครับ ยิ่งลดเยอะยิ่งมีผลดีนะฮะ จริงๆแล้ว Cooler Master ทำ V8 ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ 1 รุ่น เป็น V8 ธรรมดา รูปร่างหน้าตาของมันถ้าหลายคนรู้จักกันดีนะฮะ มันจะเหมือนกับเครื่องยนต์ V8 ของรถยนต์นะครับ จริงๆแล้วสเปคพื้นฐานเนี่ยมันใกล้เคียงกัน แต่มีหลายๆจุดหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตาครับ ผมขอวางมันไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของที่ติดมาก่อนว่ามีอะไรมาให้บ้างสำหรับอุปกรณ์ bundle V8 GTS เป็นกล่องสีขาวบางๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ดึงถุงออกมา เป็นถุงพวกสกรูยึดต่างๆ นี่ครับคือชุดที่ติดมาในอุปกรณ์ bundle นะครับ เป็นพวกขาล็อกต่างๆของ Heatsink นะครับ ชุดนี้ครับผมดูกองนี้กันก่อนเลยนะครับ กองนี้ครับ นี่คือแผ่นเหล็กด้านหลังนะครับ แปะด้านหลังบอร์ดเพื่อยึด heatsink ขาล็อกต่างๆครับของซ็อกเก็ตที่เป็น CPU AMD นะครับและนี่คือสกรูที่ยึด ส่วนฝั่ง Intel ครับ ทางกองนี้นะฮะด้านหลังนี้ แผ่นนี้ครับเป็นพลาสติก ขาต่างๆ มุมของมันเนี่ยสามารถปรับเลื่อนเข้าออกได้แบบนี้ แล้วแต่ว่าซ็อกเก็ตไหนใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ มันจะมี step ล็อกเอาไว้ เลื่อนออกเลื่อนเข้าได้นะฮะและนี่ก็คือตัวล็อก heatsink ครับ อันนี้ก็เป็นชุด น็อตตัวเมียขันนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกนี้ฮะ สกรูปรับตำแหน่งหรือว่าระดับของตัวยึด heatsink นั่นเองครับ อันนี้ของ LGA 2011 นี่เป็นประแจครับให้มาสำหรับขันตัวยึดน็อตยึดนั่นเอง สุดท้ายครับ Thermal Compound เป็นซิลิโคน เป็นซิลิโคนเงินนะครับผมจาก Cooler Master 1 หลอด สำหรับ V8 GTS นะครับรูปร่างหน้าตาของมัน เอามุมนี้ก่อน มุมที่เราเห็นชัดกันที่สุดเลย เวลาทำการติดตั้งลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับจะมีเป็นพลาสติกสีดำเป็นเหมือนฝาครอบคลุมเอาไว้เกือบทั้งตัว heatsink เลยนะครับนี่ครับด้านนี้เป็นอย่างนี้ นะครับสำหรับด้านข้าง ด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับมองเผินๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่ารูปร่างหน้าตามันต่างจากตัว V8 ตัวแรกอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่เหมือนกันเลย นะครับ V8 ตัวเก่าจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะครับเรามาดูที่ฟินระบายความร้อนกันสักนิดหนึ่งนะครับฟินระบายความร้อนเนี่ยมีทั้งหมด 3 ชิ้น ชิ้นหลักจะอยู่ตรงกลางนะครับและซ้ายขวาหรือว่าด้านข้างเนี่ยอีก 2 ชิ้น ซึ่ง ฟินระบายความร้อนชุดตรงกลางเนี่ยชุดหลักเนี่ย จะเป็นฟินระบายความร้อนที่ วางไว้แนวนี้ นะครับสังเกตผ่านลงไป แนวนี้นะครับส่วนด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ย จะเป็นแนวตั้งตัดกับตัวหลัก นะครับทั้งสองฝั่งเลย นะฮะ แบบนี้ครับ ส่งถ่ายความร้อนออกมาโดย heat pipe heat pipe เนี่ย V8 GTS มีทั้งหมด 8 เส้นนะครับผม 8 เส้นตรงนี้ เท่ากับ V8 ตัวเก่า นะฮะแต่ครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ย ฐานหรือว่า หน้าสัมผัสที่ทำการรับความร้อนจาก CPU เนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับตัว V8 ตัวเก่าจะเป็นฐานทองแดงธรรมดานะครับแล้วก็แปะกับตัว heat pipe ถ่ายความร้อนออกไปอีกทีหนึ่งแต่ V8 GTS ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็น Vapor Chamber นะครับ Chamber ยังไง หน้าสัมผัสด้านในครับ มีของเหลวอยู่นะครับเป็นสารนำความร้อนส่งถ่ายไปให้ heat pipe ทั้ง 8 เส้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันทำหน้าที่รับความร้อนได้ดีกว่าที่เป็นฐานทองแดงอยู่ ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือข้อดีของ V8 GTS นะครับ พัดลมมีให้ทั้งหมด 2 ตัว นะครับ ทิศทางของการเป่าหรือว่าอัดลมของมันนะครับ จะมี 2 ตัวนะครับพัดลมขนาด 14 เซนติเมตรทั้ง 2 ตัว ตัวนี้ครับ เป่าอัดเข้าไปทางนี้ ผ่าน heatsink ตัวนี้ นะครับโดยที่มันดูดความร้อนจากตัวนี้ก่อน แล้วก็เป่าความร้อน เข้ามาหาตัวกลางตัวนี้ตัวหลักนะครับตัวเมนแล้วก็เป่าเอาความร้อน ระบายออกมาจาก ด้านนี้ผ่าน heatsink ตัวนี้อีกหนึ่งที เช่นเดียวกันครับพัดลมตัวนี้ก็ทำการช่วยดูดแล้วก็ช่วยเป่าอัดความร้อนอีกทีหนึ่ง นะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับแน่นอนครับมีพัดลมก็ต้องมีปลั๊กไฟเลี้ยง ปลั๊กไฟเลี้ยงเนี่ย สำหรับพัดลมตัวนี้นะครับมีทั้งหมด2เส้น นะฮะเป็นปลั๊ก4 พิน แน่นอนครับเพราะว่ามันปรับรอบได้ตามค่า BIOS นะฮะหรือว่าโปรแกรมอะไรก็ได้ครับที่ซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดมีมาให้นะครับปรับได้แน่นอนครับ และก็มีไฟเลี้ยงสำหรับ LED ครับอีก1ตัว นะครับเป็นขาแบบนี้2 พินเท่านั้นสำหรับไฟ LED ครับ หัวหรือว่าปลายสายของมันที่จะเอาไปเสียบลงเมนบอร์ดครับ เป็น ไฟเลี้ยง CPU นั่นเองครับไฟเลี้ยงพัดลม CPU นะฮะ CPU fan นั่นเอง4 พินเหมือนกัน1เส้น1หัวเลยทีเดียวจบ ผมลองเอามาเสียบลงกับเมนบอร์ดดูแล้วนะครับเพื่อที่จะดูว่าไฟเป็นสีอะไรกี่ดวงยังไงนะครับ ทั้งหมดบน heatsink ตัวนี้ครับมี8ดวงฝั่งละ4ดวง 1 2 3 4 อีกฝั่งหนึ่งครับ 1 2 3 และ 4 รวมทั้งหมด8ดวงครับสวยงามครับ LED สีแดง ถ้ามองจากมุมนี้นะครับเป็นมุมด้านบนของตัว heatsink แต่เมื่อทำการติดตั้งลงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นด้านนี้ชัดเจนที่สุดนะครับเห็นได้ว่ามีไฟสีแดงโผล่ขึ้นมาด้วย เพราะว่าไฟ LED ที่มันยิงมาจากข้างล่างเนี่ย นะครับยิงขึ้นมาด้านบนด้วย แล้วตรงนี้ครับเป็นพลาสติกสีดำแต่มันเป็นแบบดำโปร่งแสงนะครับผมจะเห็นสีแดงโผล่ขึ้นมา สวยงาม ด้วยขนาดพัดลมที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ พัดลมทั้ง2ตัว14เซนติเมตรนะครับรอบตั้งแต่600ถึง 1,600 รอบนะครับปรับตาม BIOS เสียงที่ได้ออกมาครับค่อนข้างที่จะหึ่งสักเล็กน้อย นะฮะแต่ก็ถือว่า แน่นอนครับ พัดลมใบใหญ่ลมแรงๆแบบนี้ย่อมมีเสียงตามมาเป็นปกติ V8 GTS ตัวนี้ครับรองรับ Socket CPU เอาฝั่ง Intel ก่อนแล้วกันนะครับ 2011 1366 1156 1155 รวมไปถึง 775 ก็ยังรองรับอยู่ ทางด้าน AMD ครับ FM2 FM2 Plus AM2 AM2 นั่น AM2 AM2 ก็มา AM2 AM3 AM3 Plus นะครับถือว่ารองรับหรือว่าครอบคลุมทุก Socket CPU ในตอนนี้เลย นะครับผม V8 GTS ตัวนี้ครับน้ำหนัก สุทธิของมันแล้วอยู่ที่ 854 กรัม เกือบเกือบ 1 กิโลเลยนะครับถามว่าเอาเรื่องไหมเอาเรื่องอยู่ แต่ถามว่า เมนบอร์ดเดี๋ยวนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงอยู่ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะครับ ผมจะตัดเอาตะเกียบไม้ แล้วก็มายันค้ำไว้อย่างนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะเอียงลงมาแบบนี้แล้วบอร์ดคุณก็จะงอ ผมเลยต้องเอาตะเกียบมาค้ำไว้อย่างนี้ นะครับเป็น trick and tip ง่ายๆอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเทปนี้ตะเกียบช่วยคุณได้นะครับค้ำมาเลยครับ2อัน3อันค้ำมาเลยฮะเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะหนักเกือบเกือบ1กิโลนะครับ พัดลม นะครับรอบของพัดลมอย่างที่บอกไปครับ 600 ถึง 1,600 รอบ น้อยกว่า V8 ตัวแรกครับ V8 ตัวแรกมัน 800 1,800 นะครับผมปรับได้เหมือนกันนะครับหรือจะปรับตามอุณหภูมิของ CPU ก็ได้ ลมที่ได้มากกว่านะครับสำหรับ GTS ตัวนี้ได้มากกว่า V8 ตัวเก่า นะครับแต่เสียงดังกว่าครับตัวเก่ารู้สึกว่าจะ 24 เดซิเบลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มัน 36 เดซิเบล เมื่อพัดลมทำการหมุนที่รอบความเร็วสูงสุด นะครับน่าสนใจไม่น้อยครับรูปร่างหน้าตาก็ โหดดุพอสมควรเอาเรื่องเลย ขนาดก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ต้องติดตามครับผลทดสอบเร็วๆนี้ครับว่ามันจะช่วยให้อุณหภูมิของเราเย็นลงมากกว่าซิงค์เดิมได้สักแค่ไหน วันนี้ผมและทีมงานต้องขอบคุณทางบริษัท Cooler Master ครับที่ส่งเจ้า V8 GTS ตัวนี้มาให้กับเราทำการแกะกล่อง แล้วก็ส่งมาทดสอบกัน ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกัน สวัสดีครับ